อาการก็คือแบตจะหมดเร็วนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าแบต เสื่อมครับ อาการมาจาก สิ่งนี้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับจ๋อมสมาร์ทโฟนครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ กำจัดขยะของ โทรศัพท์ vivo ทุกรุ่นนะครับ อันนี้เป็น vivo Y53 นะครับ ก็คือ สิ่งนี้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ มาจากขยะนะครับ ขยะมาจากไหน ไปที่ตั้งค่านะครับ ขยะก็มาจากสิ่งที่เรา โหลดแอปมานะครับ ฉะนั้นเราก็จะมากำจัดขยะ ในเครื่องที่เราไม่ได้ใช้แอป เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะลบแอปอะไรออกได้บ้างนะครับ เรามาดูตัวนี้ตัวแรกนะครับ นี่ครับ พวกแอปพวกนี้นะครับ ให้ทุกท่านดู ตามผมเลยนะครับ ว่าสมควร ลบแอปอะไรออกไปนะครับ อย่างแรกเลยครับ ตัวนี้เลย นี่ครับ เราไปดูแอปพื้นหลังกันก่อนก็ได้ครับ แอปพื้นหลัง แอปพื้นหลังนะครับ มันจะมีแอปที่เป็น background อยู่นะครับ ที่ run ตลอด ที่เราเปิดเครื่องครับ นี่ ไม่มี แอปเริ่มต้น นี่เป็น เบราว์เซอร์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตามรอย เริ่มต้นอัตโนมัติ เริ่มต้นอัตโนมัติเนี่ยเราก็จะ ติ๊กออกเลย ไม่ต้องให้มันเริ่มต้น นะฮะ เวลาเราใช้เราจะเปิดเข้าไปเอง ไม่ต้องให้มันแจ้งเตือนเรา แอปทั้งหมดนะครับ แอปทั้งหมด เรามาดูว่าเราจะสามารถลบแอปอะไรออกได้บ้าง Syncing Sun King Rock Screen ไม่ได้ นี่ครับ YouTube นะฮะ แน่นอนเลยฮะ เราไปที่เก็บข้อมูลนะครับ จะเห็นได้ว่า ทั้งหมดเนี่ย 717 เมกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ได้บันทึกวิดีโอไว้นะครับ เราก็จะล้าง cache นะฮะ ล้าง cache เลยฮะ แล้วก็ล้างข้อมูลไปเลย นะฮะ ครับ เราเหลืออยู่149 เมกะไบต์นะครับ สังเกตว่าเลือกเครื่องเราอาจ สังเกตเครื่องว่า เร็วขึ้นครับ เร็วขึ้นนะฮะ เร็วขึ้นค้างด้วย รอสักครู่นะครับ เราต้องไล่ลบไปทีละแอปนะครับ เอาค้างเลย ค้างเลยทีนี้ ไม่ตอบสนอง แอปเยอะจัด นี่ด้วย อ่ะเรามาดูนี่ดีกว่า ไล่ขั้นตอนมันตรงนี้เลย นี่ ไอ้พวกไอ้ นี้นะฮะ นะ ไอ้พวกไอ้แอปที่มาจาก Google เนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้งานก็ลบออกไปนะครับ ครับ สรุปว่า แอปที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ แอปที่เราไม่ ได้ติดตั้งครับ อย่างเช่นแอป ของ Google นะครับ นี้ผมยกตัวอย่างนะครับ พวก นี้ครับ พวกซิงค์สมุดโทรศัพท์ พวกซิงค์ปฏิทินเนี่ย Drive ก็ลบออกไป พวกนี้นะครับ พวก Drive เนี่ยเรา นี่ฮะ พวกไอ แอป โทรศัพท์ไอ ไพ่แคงอะไรไพ่แคงแอปที่เราไม่ค่อยได้ใช้ ก็ลบไปได้นะครับ นี่ ลบเลยครับ Chrome นี่ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ก็ลบออก คือมันไม่มีผลนะครับ มันจะ run background อยู่นั่นแหละ ไม่ได้ ใช้ดึงแรมแล้วก็ดึงแบตด้วยนะครับ นี่ ที่ไม่ได้ใช้ Dual นะครับ แล้วก็ ล้างข้อมูลเลย แล้วก็ถอนการติดตั้ง ตัวเครื่องก็จะ น้อยลงนะครับ ไม่ค่อยได้ ตัวเครื่องก็จะไม่ใช่ ตัวเครื่องก็จะมากขึ้นนะครับ มากขึ้นมากขึ้นนะครับ Facebook นี่เราก็ใช้เป็นประจำ Gmail นะครับ แล้วก็ เราไม่ได้ใช้เราก็ลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งเลย เนี่ยครับ เราก็มาล้างข้อมูลอีกทีนึง อะไรต่อ แล้วก็นี่ Google นะครับ Google เราก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ถอนการติดตั้ง ให้มันกลับไปสู่ตอนที่ โรงงานนะครับ ให้ไม่ให้มัน อัปเดต ในเมื่ออัปเดตแล้ว แอปจะมีขนาดข้อมูล เพิ่มขึ้น ซึ่งไม่จำเป็นเลย ครับ นี่ครับ เราก็มาล้างข้อมูล ครับ เครื่องก็จะเบาขึ้นนะครับ นี่ครับ พวก Google Play Movie นี่แล้วก็ ลบออก นี่ครับผม ซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วแอปพวกนี้ นี่ครับ มันก็จะกลับไปค่าโรงงาน ที่มากับเครื่องนะครับเวอร์ชันนี้ ล้างข้อมูล แล้วผมจะบอกว่า ช่วงสุดท้ายผมจะบอกว่า ไม่ให้มันกลับมาอัปเดตอีกนะครับ ผมจะบอกว่ามีวิธีครับ มีวิธี ไม่ให้มันกลับมาอัปเดตอีก นี่ก็ เพลงส่วนมากเราก็จะฟังจาก YouTube ไม่ค่อยได้ฟังจาก Google Play Music ใช่ไหม โอเค แล้วก็อะไรต่อ อ๋อ ไลน์ 500 กว่าเมกอะ เราล้างแคทดีกว่า ล้างแคทนะครับ นี่ Google Map 300 กว่าเมก เนี่ยฮะ นี่ เริ่มเร็วขึ้นแล้วครับเครื่องแต่ก่อนเครื่องอืดมากเลย นี่ เริ่มเร็วแล้วใช่ไหมครับ Messenger นี่ Messenger เราก็ไม่ต้องลบ เราก็จะล้างแคทนะ เริ่มเร็วนะครับ นี่ครับ Google Play Google Photo ครับ แล้วก็ ทำงี้ไปเรื่อยนะครับ ทำนี้ไปเรื่อย เมื่อเราทำ ครบแล้ว เมื่อเราทำครบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Play Store ครับ Play Store มาที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าในการอัปเดตนะฮะ มาที่ตอนแรกเริ่มมาจาก คือ Play Store เขาอัปเดตใหม่นะครับ คือต้องกดรูปโปรไฟล์ แล้วมาที่จัดการ แอปและอุปกรณ์ จะเห็นได้ว่า มันจะขึ้นแอปที่เรา ลบอัปเดตเมื่อกี้นี้ครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่ง เราจะไม่อัปเดต เราจะตั้งค่า ให้มัน ไม่อัปเดตนะครับ ซึ่งหมายความว่า มัน จะ ไม่หนักเครื่องเรา ให้มาที่ตั้งค่านะครับ มาที่ตั้งค่าเครือข่าย ติ๊กที่ว่าอัปเดตแอปพลิเคชัน อัปเดตโดยอัตโนมัตินะครับ ให้เราติ๊ก ตัวที่3ครับ อย่าอัปเดตอัตโนมัตินะครับ เสร็จสิ้น แล้วก็ค่ากำหนดการดาวน์โหลดแอปนี้เราก็ตั้งเป็น ผ่าน Wi-Fi นะครับ โอเคครับ ก็เรียกว่าเป็นอันเสร็จนะครับ สำหรับการกำจัดขยะ สำหรับ เจ้า vivo นะครับ เครื่องที่รวน หรืออืดช้า กินแบตนะครับ ให้ ทำตามวิธีนี้นะครับ ได้ผลนะครับ โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้แล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ